อัสสาสะ ปัสสาสะ การหายใจเข้า การหายใจออก การเดินจงกรมนี้ขอให้ญาติโยมเดินให้ช้าที่สุด ก้าวขวาย่างหนอ ย่างไปแล้วหยุดหายใจ แล้วก็จะยกเท้าซ้าย มันจะมีน้ำหนัก ยกขึ้นซ้าย มันจะกดทางขวา ซ้ายย่าง ขณะนั้นมันจะกดข้างขวาเข้าไว้ หนอลงซ้าย กระเบนเหน็บถึงปลายเท้ามันจะตึง จิตจะเป็นกุศล แล้วเดินจงกรมให้ช้า ถ้าเพ่งภาวนาอยู่ จิตจะไม่ฟุ้งซ่านเลย จิตมันจะไปถ่วงอยู่ที่ปลายเท้า ก็ทำให้อวัยวะปกติ การเดินจงกรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงไว้ในหลักสูตรของสติปัฏฐานสี่ ถ้าเราเดินมีสติดี รู้ตัวขณะเดิน อวัยวะจะเข้าไปสู่สภาวะแห่งความเป็นปกติ ท้องจะเคลื่อนย้าย ท้องคือศูนย์สะดือที่ระหว่างท้องจะทำงาน การเดินจงกรมทำให้ช้า มันจะถ่วงอวัยวะไว้ดีมาก ท้องจะทำงาน ธาตุทั้งสี่ที่เรียกว่า ธาตุดิน น้ำ ไฟ ลม ก็จะปกติ พยายามเดินให้ช้าที่สุด ทำให้จิตนี้ไม่ออกไปข้างนอก มันอยู่ที่ปลายเท้า แล้วก็ยืนหนอห้าครั้ง วิธีปฏิบัตินั้นพูดกันมานานก็จริง เวลาจิตที่เรียกว่าคาบลม อัสสาสะ ปัสสาสะ อยู่ตรงนี้เองนะ อัสสาสะ ปัสสาสะ หมายความว่ากระไร เคยถามผู้รู้เชี่ยวชาญวิชาการตอบไม่ได้เลย คำว่ายืนหนอ ยืนอย่างไร สำรวมจิตปักไว้ที่ปลายผมลงไปนั้น ก็มีการหายใจเข้าออกให้ได้จังหวะ เช่น สำรวมเท้าขึ้นมาหายใจอย่างไร ยืนหนอหายใจขึ้น ยืนลงไปหายใจอย่างไร หายใจเข้า ยืนหนอ ขอให้ทำให้ได้ ยืนอีกหายใจออกให้ยาว เรียกว่าอัสสาสะ ปัสสาสะ ให้ยาว หายใจยาวแล้วจิตจะไม่ฟุ้งซ่าน อันนี้พูดกันมานาน เท่าที่โยมถามโยมตอบไม่ได้ แสดงว่าทำไม่ได้ตามจุดที่สอน ตรงนี้สำคัญมาก ยืนหนอ หายใจเข้าไว้ ยืนนี่ตั้งแต่ศีรษะให้หายใจเข้า หายใจเข้าไปเลยให้ยาวไปถึงเท้า ยืนหายใจเข้ายาวๆ สูดยาวๆ อย่างที่ไสยศาสตร์เขาใช้กัน เรียกว่าคาบลม คาบลมสำคัญมาก คาบลมนี่อยู่ในจุดสมาธิ เรียกว่าอัสสาสะ ปัสสาสะ ที่พระพุทธเจ้าทรงทำมา แต่ทุกคนหรือพระอาจารย์ที่ทำไม่เป็นก็สอนกันอย่างนั้น หายใจเข้ายาวๆไปถึงปลายเท้า แล้วก็ยืนสูดหายใจเข้ามาให้ยาวไปถึงกระหม่อม อัสสาสะ ปัสสาสะ แล้วจิตจะเป็นกุศล ทำให้ยาว รับรองอารมณ์ของโยมที่เคยฉุนเฉียวจะลดลงไปเลย แล้วก็จิตจะไม่ฟุ้งซ่านด้วย โรคภัยไข้เจ็บมันจะค่อยเบา อวัยวะเลือดลมจะเดินได้อย่างปกติ ถึงศีรษะลงไปสู่ปลายเท้า แต่จากปัญญจกรรมฐานข้อนี้เอง พระพุทธเจ้าทรงสอนนักสอนหนา มูลกรรมฐานอยู่ตรงนี้ มูลฐานของชีวิตอยู่นี้ หายใจยาวๆ ยืนหนอลงไปหายใจออก ยืนหนอ อย่างนี้เป็นต้น อาตมาไปฝึกหัดสมาธิหุงน้ำมันมนต์กับหลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ไปทำมาสองเดือนแล้วไม่ได้ ไม่มีอภินิหารของน้ำมันมนต์เลย วันสุดท้ายจะขอลาท่านมา บอกหลวงพ่อ ผมไม่ได้ผลเลย คาถาเสกน้ำมันพุทธมนต์ก็ไม่มีอะไร คาถาพุทธคุณหนึ่งร้อยแปดพาหุงมหากานี่ แล้วอสังวิสุโล ปุสสะพุทธะ มะอะอุ อุอะมะ มะอะอุ อะไรทำนองนี้ทำไม่ได้ น้ำมันเดือด แล้วจุ่มก็ไม่ได้ใช้น้ำมันเปล่าๆก่อน ใช้น้ำร้อนเดือดๆ จุ่มก็พองหมด ลิ้นพองหมด ทำอย่างไร อ๋อ ตรงนี้เอง อัสสาสะ ปัสสาสะ ถึงจะเกิดสมาธิ ถึงจะเกิดจิตเป็นกุศล นี่ หลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านก็สิ้นชีวิตไปนานแล้ว หลวงพ่อจาด จังหวัดปราจีนบุรี หลวงพ่ออิน หลวงพ่อเรียง หลวงพ่อเดิม อ๋อ ใช้อย่างนี้เอง แล้วอาตมาก็ได้จุด พอได้จุดลองทำคืนนั้น หนึ่งเดือนแล้วที่ไปอยู่กับหลวงพ่อวัดหน้าต่างนอก ก็ลงมือทำตอนตีหนึ่ง หายใจเข้า อ๋อ ได้เลย หายใจออกก็คาบลม มันก็เพ่งไปตามสมาธิถึงจุดนั้นเลย มันมีพลังสูงมาก มีพลังสูง อ๋อ ได้ตรงนี้เอง เราว่าคาถาให้มันจบ มันก็ไม่ได้ผล เช่น ยกตัวอย่าง หลวงพ่อสุข วัดมะขามเฒ่า เสกใบมะขามเป็นตัวต่อ เสกเข้าไปเถอะ ว่าคาถาถูกมันก็ไม่ได้ ไม่เท่ากัน เพราะอัสสาสะ ปัสสาสะ ลมหายใจเข้าออกไม่เป็นคาบ ที่โบราณบอกคาบลม เช่น นะโมพุทธายะ หายใจออกไปให้จบ นะโมพุทธายะ พอ ยะถาพุทธโมนะ หายใจเข้าให้ได้ จบ อ๋อ นี่อัสสาสะปัสสาสะ มันจึงมีอภินิหารของอารมณ์ จิตถึงจะเป็นกุศล เท่าที่ได้ฟังพระอาจารย์สอนมาหลายองค์ท่านทำไม่ได้ ท่านก็ทำ บางทีเราทำขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ปากมันว่า จิตมันไม่ว่าอย่างนี้เอง จิตมันไม่ไป จิตไม่เป็นกุศล จึงไม่ได้ผลโดยวิธีนี้ประการหนึ่ง จึงไม่สามารถจะอดทนได้ มีหลายนัยยะ มีความหมายอย่างนั้น เพราะฉะนั้นตั้งแต่นี้ไปนะ ก็ขอให้ตั้งใจจริงๆ มันจะได้ผลโรคภัยไข้เจ็บที่ว่าแบ่งโรคได้ ฝากโรคเก็บไว้ก่อน และตัวเราก็ไปโดยไม่ต้องเก็บ นี่ใครเป็นคนทำได้ นี่ท่านเจ้าคุณอุบาลี สิริจันโท วัดบรมนิวาส ที่ท่านเสียชีวิตไปนานแล้วเป็นคนทำได้ อันนี้ก็ได้ผลอย่างนี้ อันนี้ขอให้ญาติโยมตั้งใจจริงๆต่อไป เช่น โยมร้องไห้เก่งๆ ใจน้อย เศร้าใจ น้อยใจ มันจะไม่มี เพราะหายใจยาวๆ ที่อาตมาบอกโยมให้หายใจยาวๆ โยมก็ไม่ค่อยเข้าใจ ตอนนี้จะเน้นหลักหนักไปทางนี้ให้มาก จะไม่พูดกันลามปาม ต้องทำแล้วให้ได้ด้วยวิธีนี้ ดังนั้นยืนหนอกว่าอาตมาจะทำได้ สิบปี ที่ว่ากว่าจะรู้จากพระอุปัชฌาย์ว่า เกสา โลมา นะขา ทันตา ตะโจ ตะโจ ทันตา นะขา โลมา เกสา ก็คือยืนหนอห้าครั้งนี่เอง กว่าจะรู้เรื่องใช้เวลานานเหลือเกิน ยืน หายใจยาวๆ ฝึกตรงนี้หายใจลงไป สูดหายใจยืนหนอ หายใจลงไปถึงเท้า หยุดลมหายใจ สูดลมหายใจ สูดเข้ายาวๆ ยืนแล้วก็หนอ ว่าในใจนะ ไอ้ปากว่านั่นมันฝึกที่ครูเขาบอกว่ายืนหนอ นี่ฝึกให้เราทำตามหลักวิชานี้ แล้วคนฝึกไม่เป็นก็ว่าปากเอาเลย ให้ว่าในใจว่า ยืน หนอ อย่างนั้นเอง ถ้าจิตไปได้สักครั้งหนึ่งนะ รู้ภาวะของเราเลย ยืนหายใจยาวๆ ยืนอย่าให้ขาดลม อัสสาสะปัสสาสะ ถ้าดูในประวัติพระพุทธเจ้าแล้ว อาตมาเคยไปถามพระอาจารย์กรรมฐานหลายองค์ว่า อัสสาสะปัสสาสะทำอย่างไรครับ ก็ได้รับคำตอบว่า ก็อัดลม อั้นลม อั้นที่ไหนเล่า ไม่ใช่อั้น อัสสาสะปัสสาสะ คือคาบลม พระอาจารย์ไสยศาสตร์ท่านว่าอย่างนี้ บางทีคาถายาวตั้งวา ก็เรากว่าจะว่าจบนี่ก็หายใจตั้งหลายครั้ง แต่ข้อเท็จจริงหายใจครั้งเดียวจบแล้ว คือมันแม่น มันจำแม่น พรวดเดียวจบแล้ว หายใจออกไปหนึ่งจบ หายใจเข้ามาพรวดออกไปหนึ่งจบ มันจะมีพลังจิต อัสสาสะปัสสาสะ ไม่ใช่ไปอั้นลมหายใจ บางคนตอบไม่ได้เลย เพราะทำไม่ได้ อันนี้สำคัญมาก ไม่ใช่ไปนั่งกรรมฐานเสร็จแล้วเราก็ไปสอนกัน อันนี้เราก็เน้นหลักหนักไปทางนี้ให้มาก เราจะเอาคุณภาพ อย่าไปพูดกันอย่างนั้น อย่างคนถึงอั้นลมได้นะ เช่น นะโมพุทธายะ ว่าไปนี่ยาวถอยมาสั้น นี่อย่างนี้ ยกตัวอย่างอาตมาไปเรียนมากับหลวงพ่อลี เคยตามท่านไปธุดงค์ กว่าจะรู้เรื่องนานเหมือนกัน ท่านบอกว่าอยากสะเดาะกุญแจไหมเล่า เป่าลูกกุญแจให้หลุด ก็บอกท่านว่าอยากครับ ทำอย่างไรครับ ต้องใช้จิต เอาจิตไปไข เหมือนเอาลูกกุญแจไปไข โยมมีปัญหาในใจ เอาลูกกุญแจไขจิตให้มันหลุด จิตนี่เป็นลูกกุญแจไขปัญหา ลูกกุญแจคืออะไร คือสติ ไขออกทุกราย คือแก้ปัญหา ไขปัญหา ไขความแก้ปัญหาชีวิตได้ ไม่ต้องไปถามหมอดูแล้วอยู่ตรงนี้ คนที่ไปหาหมอดูคือคนโง่ โง่ที่สุด แก้ไขปัญหาไม่ได้ ไปหาหมอดูมากเท่าไหร่ หาเจ้าเข้าทรงมากเท่าไหร่ มีปัญหามากเท่านั้น มีปัญหาจริงๆ วันนี้จะมาพูดให้เข้าใจ เดินจงกรมให้ช้าที่สุดเหมือนคนตาย เวลาจะขวา ย่าง กว่ามันจะลงมันจะถ่วงซ้าย นี่เห็นไหม เคยสังเกตไหม นี่ถ่วงไว้ มันจะตึงเป่งเลย ให้ช้า ขวาย่างไป ขวาจะสั่นปับปับปับ สติดีมันจะไม่สั่น มันจะตึงเปรี้ย มันจะโน้มลงไป เวลาซ้ายจะย่าง ซ้ายมันจะยก มันจะหนักเข้าไปทางขวา และเวลาย่างไปนี่อวัยวะมันจะตั้งอย่างปกติไม่ได้ ก้าวไปสติดีมันจะตั้งอยู่อย่างปกติ โรคจะลดน้อยลงไป โรคภัยไข้เจ็บในตัวมันจะค่อยๆหาย เส้นมันจะยึด แล้วก็จะหย่อนด้วยสภาวะธรรมจากสติสัมปชัญญะนั่นเอง มันจะบอกชัดเลยนะ ขอให้เดินช้าๆอย่าเดินไว มันจะถ่วงซ้ายถ่วงขวาอย่างไร เดี๋ยวจะเห็นชัดในสภาวะธรรม มันจะตึงไปหมด ปวดร้าวสกลกาย มันสามารถจะมีอานิสงส์ยืดยาว เดินทางไกลได้โดยไม่เหนื่อย โรคภัยไข้เจ็บอาพาธน้อยจริงๆ เลือดลมจะเดินสะดวก คนที่เลือดลมไม่ดี ยกตัวอย่างพวกสาวๆ ขอประทานโทษ ขออนุญาตกล่าว ประจำเดือนไม่ดี ปวดท้องเก่งนัก ปวดหัว เดินจงกรมช้าๆ เดินให้มากๆ รับรอง ปวดท้องปวดประจำเดือนจะไม่เป็นต่อไป บางคนก็ไม่เอาเดินกันจ้ำๆ อย่างนั้นจะไปหายอะไร เพราะสติไม่ดี จิตมันไม่ไข ความมันจะไม่แจ้ง แสดงออกไม่ได้ ธรรมะมันจะไม่แดงแจ๋อะไรทำนองนี้ ที่ฝากความเจ็บไว้ก่อน เอาตัวไปนะ แน่นอนนี่เรื่องจริง แยกเวทนาออกเป็นสัดส่วนได้เมื่อไร รับรองได้เลย อาตมาเคยถามมาหลายพระอาจารย์ ทำอัสสาสะปัสสาสะให้ได้ ใครทำได้โทรจิตได้มันอยู่ตรงนี้ มันมีเทคนิคอยู่ตรงนี้ พระอาจารย์กรรมฐานยังทำไม่ได้กันเยอะ เอาวิชาการมาสอนกันเยอะ การอยู่ปริวาสกรรมวัดโน้นวัดนี้ทำกันใหญ่โต น่าสงสารและเสียดายมาก มีจุดมุ่งหมายอยู่ตรงนี้เอง อันนี้อย่าลืมนะ โยมนะหายใจเข้ายาวๆจากกระหม่อมนี่เอง กระหม่อมนี่เป็นเซลล์ บางคนกระหม่อมบาง บางคนก็เซลล์บาง จะกระหม่อมอ่อน รับรองไหวติงง่ายจังเลย อยู่ตรงนี้มูลกรรมฐานพระพุทธเจ้าทรงละเอียดมาก แต่เราทำกันไม่ได้ พระอาจารย์กรรมฐานไม่รู้ กดตรงนี้ให้แรง ยืนกดอัสสาสะปัสสาสะ ยืนหายใจเข้าไว้ ยืนหนอ พอสำรวมปลายเท้า หายใจออกยืน หายใจออกไปหนอ พอดีเลย ถ้าทำได้คล่องแคล่วว่องไวดี รับรองอาสาสะปัสสาสะได้ สามารถจะส่งกระแสจิตได้ ตรงนี้นะอาตมาไม่ค่อยจะพูดให้ฟัง เพราะพูดแล้วไม่เข้าใจ ต้องทำให้ช่ำชองก่อน แล้วค่อยมาหัดเทคนิคตรงนี้ ได้ตรงนี้ที่รับรองแยกเวทนาได้ ส่งกระแสจิตได้โดยวิธีนี้นะ หัดไว้เสียให้ได้ เรื่องไสยศาสตร์ก็เป็นเรื่องเล็กไป อาตมาไปฝึกกับหลวงพ่อลี ท่านบอกว่าอยากเป่าลูกกุญแจที่คู่กับอาตมา ก็คือพันเอกชมสุคันธรัตน์ แต่อาตมาเลิกแล้ว พันเอกชมท่านรู้ว่าอาตมาทำอะไรได้บ้าง ไปฝึกกันมาแล้วก็อัสสาสะปัสสาสะนี่เอง มีอภินิหารทางโทรจิต ยกตัวอย่าง ให้มัดตัว เวลาจะฝึกเป่าลูกกุญแจให้มัดตัวก่อน เอาเชือกมัดขามัดแขนก่อน และเอาไปทิ้งไว้ในป่าช้าให้ความกลัวหายก่อน ถ้าคนไหนยังกลัวโน่นกลัวนี่ไม่ขลังนะ ไม่ขลังแล้วทำอย่างไร คาถาไม่มีอะไร นวรหคุณเก้า ว่าถอยหลังกลับว่าคาบลมอย่างนี้เอง หายใจเข้าหนึ่งจบ หายใจออกหนึ่งจบ พอหายใจเข้าแล้วอย่างมัดตัวนี่ มัดหลายเงื่อนกันจังเลย จะแก้อย่างไรได้ นี่ยกตัวอย่างให้โยมฟัง หายใจเข้าหนึ่งจบ หายใจออกหนึ่งจบ พอพลังจิตมันสูง อัสสาสะปัสสาสะมันสูง ความดันเพดาน เพดานนี้ตัน กระหม่อมจะแข็ง มาจากไหน มาจากยืนหนอนี่เอง ยืนหนอพอหายใจเข้าเป็นคาบลม หายใจออกเป็นคาบลม สมาธิมันจะไปกับลมหายใจ มันจะพุ่งไปที่มือนี่ แล้วมันจะหลุดไปเองเลย เชือกที่ผูกนี่หลุดไปเลยอย่างนี้เอง แต่ทุกคนไม่รู้ไปเรียนแต่คาถา ให้ว่าอีกกี่หมื่นปีก็ไม่สำเร็จ มันอยู่ที่คาบลม อัสสาสะปัสสาสะ อานาปานสติที่พระพุทธเจ้าสอน ก็ได้จากสติปัฏฐานสี่ที่เราต้องทำกัน ถ้าหากนอกประเด็นไปที่ทำกัน ไม่ใช่พองหนอยุบหนอ ถ้ายืนหนอได้แล้วได้หมด ได้อย่างไร ขณะนั้นโยมกำลังคิดอะไรไม่ออก เสียใจ มันเกิดมีฟุ้งซ่านเข้ามาในใจ นั่งตรงไหนก็ได้ หายใจยาวๆจากจมูกถึงสะดือเท่านั้น และง่ายกว่ายืนหนอยืนหนอนี่ยาก ทำยืนหนอได้แล้ว ที่สั้นๆแค่จมูกถึงสะดือทำไมจะทำไม่ได้ หายใจเข้ายาวๆไปถึงสะดือ หายใจออกไปถึงจมูก และเอาจิตปักไว้ที่ลิ้นปี่ ตั้งสติให้มั่น คิดหนอ เสียใจหนอ จะถูกไขออกมาด้วยลูกกุญแจ เสียใจเรื่องนี้แก้อย่างนั้น นี่แก้ได้ผลอย่างนี้ ได้มาจากยืนหนอนะ นี่คาบลม มันมีพลังจิตสูง ผลพลอยได้เยอะหลายอย่าง ยกตัวอย่างเราหลับตานึกถึงนายก นางขอ อยู่ตรงไหนนึกไว้ อัสสาสะปัสสาสะมันมาแล้ว มันจะพุ่งไปตามลมหายใจ ถึงนายกนางขอพอดี ให้เขาอยู่เย็นเป็นสุข ได้ผลเลย จิตจะไม่เป็นอกุศลกรรมนี่วิธีนี้ ดังนั้นยืนหนอ ขอให้ทำช้าๆไว้ หายใจยาวๆไว้ บางทีที่อาตมากล่าวไว้ถีบจักรยานช้าๆถีบยาก มันคอยจะล้มลงไป แต่ถ้าถีบยากๆได้แล้วไม่ล้มแล้ว เรื่องเร็วเรื่องเล็ก อายุมากแล้วเดินอย่างไรก็ไม่ล้ม ส่วนใหญ่จะไม่เป็นอัมพาตอัมพฤกษ์ พองหนอยุบหนอได้จังหวะลมหายใจอัสสาสะปัสสาสะ มาจากยืนหนอรับรองได้เลย โรคภัยไข้เจ็บไม่มี อย่าลืมนะ คนที่มีโรคนั้นมาจากท้องนะ อวัยวะไม่ได้ตั้งอยู่ในความปกติ นี่อาตมาไม่ได้อธิบายลึกซึ้ง เราจะเห็นได้ว่าพวกฝรั่งเขาจะเอาศพไปไหน เขาจะผ่าท้องทิ้งเลยนะ จะล้างท้องให้หมดไปเลย แล้วเขาเอาพวกยาฉุนๆยัดในท้องแล้วเย็บ รับรองศพไม่เน่าเลย คนเราจะเน่าเน่าที่ท้องนะ คนที่ธาตุไม่ปกติจึงมักมีโรคแสดงออกทางกายชัด ถ้าท้องปกติจะไม่มีโรคนะ คือพองหนอยุบหนอนี่สำคัญมากนะ ท้องนี่มีประโยชน์เหลือเกินนะ เพราะฉะนั้นจะเสกอะไรต้องคาบลมอัสสาสะปัสสาสะ มีความหมายมาก บางทีน้ำกล่อยๆนี่หายใจเข้าหนึ่งจบ หายใจออกหนึ่งจบ โดยไม่ต้องใช้คาถาเลย อัสสาสะปัสสาสะเพ่งจิตออกไปตามลมหายใจ มันจะมีพลังที่น้ำ น้ำจะกลายรสทันที ใบพลูเอามาสามใบ ใบพลูนี่มันเผ็ด ลองดูเลย หายใจเข้าหนึ่งจบ อัด ปัด หายใจออก ถ้าเราจะใช้คาถาได้ ใช้จิตเพ่งไปตามคาบลมให้ได้ ระยะยาวไปที่ใบพลู ใบพลูจะเปรี้ยวทันที สูงกว่านั้นใบพลูจะหวาน นี่มาจากกรรมฐานทั้งหมด บางคนไม่รู้รู้ไม่จริง คาถาโบราณเขาว่าอย่างนี้ ว่าคาถาอัด ปัด อั้นลมแล้วเอาลิ้นกดเพดาน เขาว่าปืนยิงไม่ออก พลุยิงไม่ได้ จริงเลยเห็นจริงถ้าจิตสงบนะ เป็นได้เลยนะ ถ้าว่าแต่คาถาหมื่นจบก็ไม่มีอะไร พลุมันก็ดัง ตะเกียงมันก็ไม่ดับ มันมีความหมายมาก ท่านครูบาศรีวิชัยทำได้เก่งมาก ทีนี้เราทิ้งแล้วเอาเรื่องจริงที่ทำให้พ้นทุกข์ดีกว่า ทำไมจะไปติดจุดนั้นอยู่ต่อไปเล่า มีความหมายมาก ไม่ต้องไปเป่ายันเป่าอะไรหรอก ใช้จิตเป็นกุศลแผ่เมตตาไปก็ใช้ได้ ดูอย่างหลวงพ่อมี ท่านจะตายแล้ว เอ้า ช่วยท่านหน่อย ถ้าจำเป็นจะตายก็ให้มีสติหน่อย รับสังฆทานก่อน แผ่เมตตาก่อนแล้วขอไปเยี่ยมท่าน แล้วแผ่เมตตาอัดปัดลงไป ท่านลืมตาเลย พอตกกลางคืนพระอุปถากที่อยู่ที่วัดไม่ได้เจอกัน ท่านฝันว่าอาตมาไปบีบให้ ค่อยยังชั่วเลย ออกจากห้อง ไอ ซี ยู เลยไปไว้ในห้องพักฟื้น นี่อายุ แปดสิบสี่ แล้ว นี่ทำให้ได้อย่างนี้ บางทีจะโทรจิตให้ลูกให้หลานอยู่ไกลแสนไกลให้ทำอย่างนี้ แผ่เมตตาออกไป มันมีความหมายมาก ขอให้ทำให้ได้นะ ธรรมะ พระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม สาธุ